เพิ่มผู้ดูแล มาตรฐาน เอ้า ใส่ให้แล้วเด้อคุณนิสา ใส่ให้แล้วนะครับ นิสาสาคูล สวยจ้า ทักทายกันไปนะครับ ทักทายกันไปเหลืออีกสามนาทีเด้อ อีกสามนาทีนะครับ อีกสามนาทีอีกสามนาที จำได้แล้ววันนี้จำได้แล้วเห็นโปรไฟล์เนี่ยก็จำได้แล้ววันนี้ โอเค มือตึบกับเจ้าไอ้เทพ <laughs> อ้าวก็ธรรมดาล่ะ คนคนเราคนเราไม่ใช่ว่าจะเก่งในทุกเสียทุกอย่างเนาะ น้องนิสา เราก็ได้เก่งเป็นบางเรื่องนั่นแหละ อย่าลืมเด้อแม่ติ๋มเด้อเป็นงานไอ้ยกโซฟาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้นิสาไปบอกกับอันโสก็ได้ บอกเรื่องงานยกโซฟานั่นล่ะ ถ้าเป็นตาได้ก็คือไป ไกลปานใดก็ต้องได้ไปนะงานรำอยู่พู้นเพราะว่าไปนอนอยู่พู้นคืนหนึ่งอยู่แล้ว คืนที่สองก็ หาเวทีทางพู้นก็สิรำตั่ว โอ๊ย คุยมาเป็น เป็นปีแล้ว ยังจำบ่ได้เนาะ ตาคุณนิสาก็คุยมาเป็นปีแล้วมันก็จำบ่ได้ล่ะมันก็โดนแล้วเนาะ นี่บ้านนี่ก็เป็นบ้านรองเนาะบ้านรองของอ้ายแหม บ้านรองนะคะบ้านรองนะคะ บ้านหลักอ่าชื่อ Keattisak(หมอลำเทพ)OFFCIAL บ้าน ใช้ตัวภาษาอังกฤษคำว่า Keattisak นั่นแหละ แต่วงเล็บว่าหมอลำเทพ Official มันก็จำบ่ได้แล้วก็เป็นปีแล้วเนาะ นี่มันจักปีแล้วนี่เข้าปีที่สองแม่นบ่ ปีที่สองแล้วนะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกสติ๊กเกอร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณ ทุกคนนะครับเด้อ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับผม อีกหนึ่งนาที ก็จะได้เตรียมตัวลงไลฟ์แล้ว ปลื้มใจจังเจอไม่ห่างจังจังเต็มตา หล่อนนั้นนาอายุเอาไว้บ่เกินสาวสอง หน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกอง เจ้าของเดิมคือครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ง่ายการ แจ่มจันทร์นะจ๊ะพิมพ์ใจ มองใดแล้วก็ดูอับอัน ฟืนไฟก็ไล่หลักลานพวกไฟนพันพวกพันลายเด แม่ห้างนมหาเสน่ห์เทกว่าสาวๆนักเรียนมอ แม่ห้างจังเจ้าจับกว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้นอไอ้คือต่อเจ้าจังอาสาแม่ห้าง คนงามกำแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมาธรรมดานะเกินแล้วนะนะเคยเคยแปวเคยบอกก็บอว่าเป็นตาคาหากหายห้ามใจไว้ก็บ่ฟังไอ้น้องเอ่ย อ้ายหวังเชยกับแม่ห้างคนไข้ สำบายใจเพียงได้ไกลได้พูดได้คุย เว้าสุยๆทั้งชมพระทูก็หูเลยนอ ได้เย็นได้เป็นแม่ห้างได้พอได้ห่างคือกระทอ ประสบการณ์ที่คงมักพอพี่นี่นอก็เลยนิยม นิยมนิยมพี่แสนนิยม อยากแลกรุ่นอยากลองอยากจองไปคู่สร้างสม แม่ห้างกระซับตาคมเราเป็นหนึ่งในล้านสแลแก้วตา ถึงมีราคีผ่านมาก็เป็นปัญหาใดๆเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย คำเอ่ยโอวาสาวแม่ห้างนางมีดำมีดีอีลีเดอร์สบประการนั่นปีที่สิ่งที่พี่ต้องการพอเคยถึกเจาะโดนไงมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พัง จังสร้างมันบ่ห่างจังกะทอได้น้องพี่ อยากร่วมชีวี กับแม่ห้างทะแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับผม ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าไอลาก่อน ลาก่อนลาก่อน บ่นาหานดอกบังอ่อน จะย้อนกลับ